ความสุขเล็กๆน้อยๆหาได้ด้วยตัวเอง ดูค่ะ ถ้าไผฮู้ว่ายายกลับมาหมู่พวก แตกตุ่มต่ำตุ่มต่ำค่ะพี่น้อง เพื่อนเราเพื่อนรัก เสื้อขาวนี่คุณหมอนะคะ นี่ตัวเล็กๆนี่คุณหมอจ้ะ นี่ ความสุขหาได้ด้วยตัวเองแม่นบ่พี่น้อง หมู่พวกมาหาก็ดีใจค่ะพี่น้อง รู้ว่ายายมาเพื่อนๆมักจะมาที่บ้านยายนะคะ มีหยังก็กินกันค่ะพี่น้อง กินกันง่ายๆ ตอนแรกนัดกันว่าสิไปกินข้างนอกค่ะว่ามากินอยู่บ้านยายดีกว่าว่าซั่นก็เลยมากินอยู่บ้านค่ะพี่น้อง มันจึงได้คุยกันม่วนค่ะพี่น้อง ไปกินอยู่ข้างนอก เสียงดังแน่เราก็เกรงใจคนอื่นแม่นบ่พี่น้อง นี่อาหารของเราก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง แต่มันก็มีความสุขเดะล่ะกินจั่งซี้ก็ดีพี่น้อง กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนี่แหละ โต๊ะไม่มีที่วางก็เลยยังไม่เอาอะไรออก หมาล่านะคะทุกคน ชาบูหมาล่า ใส่หมาล่าไปหลายๆค่ะพี่น้องใส่ไปเยอะๆ ก็อร่อยเองค่ะทุกคน น้ำซุป ถ้าเครื่องเราครบมันก็อร่อยนะคะทุกคน พอเราจะใส่เนื้อไก่ เนื้อวัว หรืออะไรพวกนี้ลงไปยิ่งจะอร่อยใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่สิมีกุ้ง มีปลาหมึกอยู่แต่ว่าอยู่ในช่องฟรีซค่ะพี่น้อง เอ่อ ล้างแล้วล่ะ แต่คันเราเอาออกมาเร็วแบบว่าเราบ่ได้กินมัน มันสิบ่แซ่บนะคะพี่น้อง แล้วก็เพื่อนคนที่เป็นหมอนี่แหละ เขากินอาหารทะเลไม่ได้ช่วงนี้เขาแพ้ ยายก็เลยไม่ได้เอาออกมา เพราะว่า เอ่อ นี่แหละเขาบอกว่าเป็นหมอบางครั้งก็รักษาตัวเองไม่ได้นะคะทุกคน แป๊มก็เพิ่งสิซื้อยายเพิ่งซื้อยาออกมาให้หมู่ ซื้อยาออกมาให้เพื่อนจากฮ่องกงนะคะ ซื้อมาให้นี่ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องอ่า เครื่องในงัวรวม สองจานนะคะพี่น้อง สีออก ขาวๆดำๆนิดๆหน่อยๆนะ เครื่องในวัวมีทั้งหนังวัว มีทั้งเครื่องใน มีทั้งปอด ทั้งตับ ทั้งหยัง ที่เขาต้มแล้วเขาหั่นมาให้นะคะพี่น้อง นี่นี่ตัวนี้สอง เหลืองๆอยู่กล่องเขาเรียกอะไร อยู่ไอ้นี่ โอ๊ยบอกก็บ่ถูก เป็นเครื่องในงัวรวมค่ะพี่น้อง นี่ ก็มีโอซุน มี นี่โอซุนค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผักน้ำ นี่หัวใจไก่ หัวใจเป็ดบ่เขาเอิ้นแปมเอิ้นบ่ถูกอันนี้ล่ะค่ะเครื่องในงัวรวมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีไก่ มีฟองเต้าหู้ มีหัวหัวผักกาดขาว อืม นี่ มาดูค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยว มาลงมือเอง มากินเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือมันฝรั่ง อันนี้คือหัวผักกาดขาวค่ะพี่น้อง ใส่หมาล่าใส่พริกเฮ็ดเผ็ดแห้งก็บ่ได้พี่น้อง เพื่อนกินไม่ได้ เพื่อนคนที่เป็นหมอนี่ล่ะ เพราะช่วงนี้เขาบ่ให้กินเผ็ดแห้งบ่ให้กินอาหารทะเลค่ะพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ต้องคนให้มันเดือดแล้วค่ะพี่น้อง มันที่จริงมันก็สุกแล้วล่ะกินได้แล้ว แต่ เอาไว้อีกพักหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง อืม นี่ค่ะทุกคน โอ้ย สุกแล้วจ้ะ มา เริ่มกินแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสุกแล้วล่ะ แต่ว่าเราอยากจะต้มให้อีกแป๊บหนึ่ง ก็เลย เดี๋ยวต้มเดี๋ยว อืม อันนี้หนังงัวค่ะพี่น้อง บางๆที่เหมือนเป็นโค้งๆนะ แต่เราต้มไปนานหน่อยมันก็จะ จะสุกนะคะพี่น้อง มันก็จะ มัน เอ่อ มันก็สินิ่ม แต่มันเป็นหนังวัวนะคะทุกคน นะพี่น้อง มากินค่ะ อาหารบนโต๊ะนี้เรากินกันสี่คนจ้ะ โต๊ะอาหารก็บ่ไปนั่งเด้ค่ะพี่น้อง ก็มานั่งกินอยู่โต๊ะอันน้อยนี่ล่ะ มาตอนใดก็ชอบนั่งกันอยู่บนโต๊ะเล็กนี่แหละค่ะเพื่อนๆ บ่พากันไปโต๊ะอาหารจักเทื่อ หมู่พวกก็ดี มักสิมานั่งแต่อยู่โต๊ะน้อยๆนี่ล่ะ อื้อ เฮ็ดจั่งใดซั้น ชวนไปนั่งบนโต๊ะใหญ่เขาก็บ่พากันไปค่ะพี่น้อง กินได้ละค่ะ ลงมือกันเลยพี่น้อง อีกสองคนหายไปไสล่ะ อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่เรากินกันแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆเห็นแล้วอยากกินกับเราไหมเอ่ย มาจ้ะ มามามา แซ่บแบบง่ายๆนะคะทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายแป๋ม กินกันง่ายๆค่ะพี่น้อง แต่เพื่อนก็ชอบนะคะ ชอบแบบนี้ เพื่อนๆชอบจะมาทานอาหารอยู่ที่บ้านยาย ถ้าไปกินข้างนอกนั้น มัน มันก็ได้อยู่ข้างล่างนี่แหละพี่น้อง บ่อึดดอกหม้องกินก็ดี แต่ว่า เอ่อ อยากมากินอยู่บ้านยายว่าซั้นพี่น้อง เออ นี่ หัวใจ หัวใจเป็ดพี่น้อง หัวใจห่าน อืม เดือดบุ๊ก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 